สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้ครูต้องจะพาผู้ปกครองและเด็กๆ ฝึกการบริหารข้อต่อเพื่อป้องกันภาวะข้อติดค่ะ ซึ่งช่วงที่สองจะเป็นการบริหารข้อต่อของระยางล่างได้แก่ ข้อสะโพก ข้อเข่า และข้อเท้าค่ะ พร้อมแล้วไปฝึกกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นท่างอและเหยียดสะโพกค่ะ ผู้ปกครองใช้มือข้างหนึ่งรองใต้เข่าอีกข้างหนึ่งรองใต้ส้นเท้าแบบนี้นะคะ ออกแรง ดันสะโพกนะคะ ดันให้เข่าไปชนหน้าอกค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ออกแรงดัน ให้สะโพกงอโดยการดันให้เข่าไปชนอกค่ะ ท่าที่สองนะคะ เป็นท่ากางและหุบขาค่ะ มือหนึ่งข้างรองใต้เข่า อีกข้างหนึ่งรองใต้ข้อเท้านะคะ กางขาออกมาประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ หุบเข้าค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกแรงกางขามาด้านข้างประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ หุบเข้านะคะ ต่อไปเป็นท่าหมุนสะโพกเข้าออกนะคะ ผู้ปกครองให้ผู้เรียน ชันเข่าขึ้นหนึ่งข้าง มืออีกข้างหนึ่งจับที่ข้อเท้าและอีกข้างหนึ่งจับที่เข่านะคะ ออกแรงดันเข่าเข้าด้านในค่ะ และดันมาด้านนอกค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกแรงดันเข่าเข้าด้านในค่ะ และดันออกด้านนอกนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่ากระดกข้อเท้าขึ้นลงค่ะ ใช้มือข้างหนึ่งนะคะ จับไว้ที่เหนือต่อข้อเท้า อีกข้างหนึ่งรองใต้ส้นเท้าค่ะ ให้แขนเราขนานกับเท้าเลยนะคะ ออกแรงโน้มตัว ดันให้ข้อเท้ากระดกขึ้นค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
บริหารข้อต่อให้ผู้ปกครองฝึกให้ผู้เรียนท่าละ ห้าถึงสิบ ครั้ง วันละ หนึ่งถึงสาม รอบ ทำทุกวันนะคะ โดยการบริหารข้อต่อจะมีประโยชน์คือ ช่วยป้องกันภาวะข้อติดแข็ง ช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ ช่วยป้องกันและลดอาการปวดเนื่องจากไม่ได้ขยับเป็นระยะเวลานาน ช่วยลดและป้องกันอาการบวม ช่วยรักษาระยะความยาวของกล้ามเนื้อ และยังช่วยส่งเสริมให้การบำบัด ฟื้นฟู รักษา ผู้เรียนเป็นไปในทางที่ง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น